นั่น อู้ เขาท่าอยู่พี่น้องหลังนี่ เป็นปลาไอ้นั่นเนาะ
ปลาไอ้ปุก
เออ ปลาปุก ปลากระมน เอาในมกอยู่พี่น้องหลังนี่ โอ้ เพิ่นมักอยู่ตามจังสีบ่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กะทักทายพี่ทักทายน้องยามเช้าๆอีกคือเก่าล่ะพี่น้อง พ้อกันบรรยากาศเย็นทั้งหนาวเด้อพี่น้องเช้านี้ หนาวจนได้ผิงไฟแล้ว กำลังเดินทางมาฮอดป่าพี่น้อง วันนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาหยังยายเกด
วันนี้พาพี่พาน้องมาใส่ตุ้มคือเก่าละจ้ะ ในเช้าวันที่ 30 พฤศจิกา ปี พ.ศ. 2567 เด้อจ้า
เป็นเดือนพฤศจิกาแล้ว เดือนพฤศจิกานี่สิ้นวันที่เท่าใดยายเกด
พฤศจิกายน ลงท้ายด้วยยน 30
เป็นมื้อสุดท้ายของเดือนเนาะ
แม่นจ้ะ
อ่ะ แม่นบ่แม่นก็ FC พี่น้องก็คอยว่ากัน
คอยคอมเมนต์มาว่า
เออ แต่ทักทายทุกคนทุกท่านล่ะพี่น้อง ทั้งพี่น้องชาวไทย ชาวลาว แล้วก็ชาวต่างประเทศ มาลุ้นใส่ตุ้มนำกันพี่น้องมื้อนี้ เปลี่ยนมาอีกห้วยหนึ่งเนาะ
จ้า
เป็นห้วยนี่ก็สิเป็นการใส่ครั้งแรกของปีนี้ล่ะพี่น้อง ลุ้นนำกันว่าสิได้สิหมานบ่ สิหมานปลาหยังหลักๆพี่น้อง ก็คอยไปลุ้นนำกัน ตอนนี้ก็ไปลุ้นตอนใส่ก่อนเนาะ
จ้า
ไปใส่กันพี่น้อง ฮะ ไม้นี่ก็เป็นครั้งแรกของปีนี้เด้อพี่น้อง เอ้า บ่แม่นห้อยเขาเจ้าใส่ก่อนบ่ยายเกดนั่น นั่น เป็นพุ่มไม้สักอยู่นั่น
โอ้ย คืออยู่
มีร่องรอยเขาใส่ก่อนแหละเด้นี่ เป็นร่องรอยเขาเจ้าใส่ก่อนอีหลีพี่น้อง เอาว่าบ่เป็นละ หมานไผหมานมัน
เอาหนีบ่
วิธีการหาอยู่หากินพี่น้อง เขาก็หาคือกัน เฮาก็หาคือกัน ต่างคนต่างหาก็หมานไผหมานมันคือเก่าล่ะ กันสิหมาน
ปลาไผปลามัน
ปลาเพิ่นก็เคลื่อนย้ายถ่ายวังเรื่อยช่วงนี้ เอาหนีเนาะ หลังแรกแหกหมานลงแล้วพี่น้อง สูตรเหยื่อกะเดิมๆคือเก่าเด้อพี่น้อง เป็นโครงไก่นี่ล่ะ
เพิ่มเติมมื้อนี้ยายเกดอัน
หมัก
หมักใส่กะปิจ้ะ
หมักกะปิไว้คืนหนึ่งบ่ยายเกด
แม่นจ้ะ
เพิ่นสับโครงไก่เป็นชิ้นๆพี่น้อง แล้วก็หมักกะปิไว้คืนหนึ่ง
อยู่เนาะ
อยู่
ห่วย ว่าสิบ่ให้เปียกเลยนี่
การใส่นี่ก็สิพยายามหาใบไม้มาอำพรางล่ะพี่น้อง อำพรางเพื่อปลาเพิ่นเขากินเหยื่อเพิ่นก็บ่ได้ระแวง เบิ่งห้อยเขาเจ้าบ่
เพิ่นถิ่มแต่ห้อยไว้
2-3 มื้อแล้วล่ะ
แม่น
ฮะปลาเพิ่นก็ทายว่างลงมาเรื่อยล่ะพี่น้องเพิ่นเขาใส่ก่อนก็ได้ เพอช่วงนี้น้ำยังไหลอยู่ ฮะบรรยากาศเช้านี้ก็เป็นบรรยากาศหนาวๆเด้อพี่น้อง สองมื้อแล้วบ้านเฮาเริ่มหนาว เป็นบรรยากาศล่อหวยล่อห้องตามป่าตามเขาแถวบ้านนี่ล่ะพี่น้อง ลงไปอีกบ่ได้บ่ยายเกดมึงเอานี่บ่
เลิกเด้ เอาเลิกเอาเลิกบ่
เอานี่ละ นี่มองสิย่างขามไปนี่เลิกได้นี่
เลิกหมดแล้วเหรอ
ถึงเป็นน้ำใสๆแนมเห็นนี่บ่แม่นว่าตื่นเด้อพี่น้อง อย่างต่ำกับเพียงแอวล่ะ
จังไดเอ้ยขอสิไปได้ เอาพี่น้องให้พ่อใหญ่เหลี่ยมไปใส่ผู้เดียวยายเกดข้ามไปบ่ได้ เอามันมันเด้อเท้า
หมานอยู่แล้วล่ะคนส่องป่าใส่ มามาพี่น้องใส่น้ำกัน
ไปบุญเป็นน้ำพ่อใหญ่เหลี่ยมจ้ะ
ใส่ตุ่มแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องมานี่ ในระหว่างรอยามตุ่มกับพักกันพักผ่อนแล้วพี่น้อง ฮะ ระหว่างรอยามตุ่มพักกันกินมันมกนอกบ้านนี่
ธรรมดาแล้วเนาะ มาเด้อพี่น้อง FC ทั้งหลายเอ้ย
อากาศหนาวพี่น้องก็เลยพักกันดังไฟได้มันมามกนำ
สองกล่อง
ขากแห้งยายเกตกว่าหมูสองกองเลย
ห่อนมัน
ทั้งปุ่นกับน้องนุงมกมันทั้งปุ่น นะกินมันมกรอยามตุ่มพี่น้อง อากาศหนาวหนาว มกมันเขาทาเด้อพี่น้อง เป็นมันแก้ว มันแก้วมันหวาน ยังจักหัวล่ะในไฟนี่ ถ้าการกินเขาอิ่มกินมันมกต่อบาดนี้ เอาเบิดแล้วตัวนี้ ยังสองหัว เอ้ยห่อแนมบาดนี้
เต้ขอเสือเต้เราพ่อใหญ่
<laughs> ใส่คอเสือเอาบ่
เต้ขอเสือ
ใส่จังได้เอา
จ้า
<laughs> อ่ะรอยามตุ่มพี่น้องเอาอีกอยู่บ่
บ่ จะแขน
แค่นละบ่ <laughs> ได้เวลายามตุ่มแล้วบาดนี้ ไปเตรียมสัมภาระยี่เกต
หาถุงไปใส่กระปูน้ำก่อน
ต้องเอาถุงไปใส่กระปู จักโมงยายเกตตอนนี้
สี่ 5 โมงละสี่ 11 โมงละ
อ่ะพอดีละเพื่อยามแล้วกับเที่ยงฮะไปหลุนน้ำกันพี่น้องสิได้สิมานรถบ่บาดนี้ น้องลงทั้งนั้นไปยามผู้เดียวพอไผกะเอิ่นเขาไปยามซอยเด้อน้องเอ้ย พอผู้เบา เอิ่นไปยามซอย สี่ 5 โมงยังเย็นอยู่น้อยยายเกต
แม่นจ้ะ
เอาเบิ้งหลังแหลกแหกหมานเฮา
อ้าวมันๆเด้อโอ้ยทีมแน่ๆคือกระปู
กระปูบ่ยายเกด
แม่นเอา
ถือกอยู่ตัวละ
เดือกอยู่จ้ะ
ถือกอยู่พี่น้องถือกอยู่นั่น เต้นดอกแดงดอกแดงอยู่เทิงกระปูเทิงป่ากระปูนี่ปุ้ยสุดยอดเลย
ขาดอีกแล้ว
ขาดแล้วกันถือกระปู ถือกอยู่ถือกหลายก็ถือกหน่อย
บ่ห่วงคือกัน
ยกเบิ้ง
น้อยอยู่เด้
นะลุ้นน้ำกันพี่น้อง
ตรวจบ่
อ๋อถือกหลายเติบอยู่ตัวละแต่ว่ากระปูนี่ นี่ลาเหตุที่ปลาบ่ค่อยเข้า
แม่นนี่ทุกหลังเนาะ
ถ้ากระปูเข้าปลาเพิ่นบ่ค่อยเข้าปานใดไปเทพุ่นปลาล้านหินพุ่น ฮะมันหน่อยมันหลายกะ เติมกัน เย็น เย็นดีได้
เย็นดีแห้งเย็น
โอ้เย็นเย็นเย็น
เออเออ
ฮะมันได้มันมันกับบ่ว่ากันพี่น้อง เป็นบรรยากาศการหาอยู่หากินมีมือใดมือมัน
แม่นจ้า ตามันคักกระปู
<laughs> เป็นบ่มันปลากับมันแถละปูเนาะ
แม่นจ้ะ
ฮะคอยจับเพิ่นออกเอากระปู ก็อยากได้อยู่พี่น้องกระปูก็ได้เอาไปเฮ็ดกระปูดองไว้ใส่ตำบักฮงแต่ว่าเหตุที่พากันบ่มักบ่แม่นหยังตุ่มขาด เพิ่นกัดตุ่ม เป็นรอบแรกเด้อพี่น้องมาใส่ลำห้วยตัวนี้ปีนี้ ปีกายก็มารอบหนึ่ง
รอบหนึ่งจ้ะ
รอบหนึ่งหรือสองวะ
รอบเดียว
ใส่หลาได้ปีกายเนาะ
แม่นจ้ะ
น้ำขาดว่างก็ถือดีอยู่ปีกายนี่ ปีนี้มาใส่แต่หัวปีคือบ่คือแท้
บ่บ่บ่
มีแต่กระปู อย่างดีๆเด้อลำห้วยตัวนี้มันเป็นผืนหิน เมิน นะหลายหลังอยู่ดอกต้องมีหลังถือกหลังบอสิบ่มีบ่จักหลังที่ถือก
ดุดดุดดุดไปไง
นั่น นั่นอู้เขาท่าอยู่พี่น้องหลังนี่ เป็นปลาไอ้นั่นเนาะ
ปลาไอ้ปุ๊ก
เออปลาปุกปลากระม่น เอาในมกอยู่พี่น้องหลังนี่ โอ้เพิ่นมักอยู่ตามอย่างสีบ่
ตะละหมองบ่คือกันเนาะ
ถือว่าหมานอยู่พี่น้องหลังนี่ ใส่งามๆเลยเป็นปลาปุกพี่น้อง
ใส่ปีกเลยเนาะ
ใส่ปีกเลย ปลาปุกปลาขาวหน้า ส่วนปลาซิวอ่าวถือกอยู่บ่หลายปานใด
ใส่ใหญ่เลย
เออแต่ว่าใส่ใหญ่ อ่ะธรรมดาละหาอยู่หากินมีหลังถือกหลังบอ
โอ้ย
โอ้
มันใส่คน
แน่แน่แน่
นั่นยา <laughs> โอ้กดงามปะนี่
หาก็พอได้กินอยู่พี่น้อง มันถือบ่หลายมันจังไดก็พอได้กินใส่ตุ่มเนาะ
แม่นจ้ะ
มันบ่ถือหลังหนึงเพิ่นก็ถือหลังหนึงจนได้ล่ะพี่น้องกู แม่นหยัง
หอยกาบ
โอ้โหหอยกาบ หอยกาบหลายเนาะหวยนี่
แม่นจ้ะ
หอยกาบหลายหวยนี่
พี่แม่นบ่
นี่ เป็นน้ำห้องคือกันเด้อพี่น้องบางห้องก็บ่มีได้หอยกาบ
โอ้ยหลายนี่ใส่อยู่โอ้ย
อุ้ยใส่บิ๊กเลยพุ่น
โอ้คันเมื่อวานนะอักเนาะเอาไป หนึ่ง
มีแต่หน่วยใหญ่
ใส่อุบาทเอ้า
ๆ หยัง
ก็คือลอยอยู่
คือบ่หลังนี่
เห็นลอยอยู่จ้า
พากันมวนหอยกาบอยู่ ก็สิเอาวิวตามป่าตามลำห้วยตามธรรมชาติฝากพี่ฝากน้องนำละพี่น้อง
โอ้ย
โอ้คือขาดใหญ่แต่ยายเก๋นี่นี่นี่ฟองบักใหญ่เลยนี่
ใส่ โอ้ยพ่อเพิ่นบ่ถือพี่
เออ อู้ขาดมนเบิดเลยตุ่มมานี่
โอ้ย
เย็นดีได้น้ำห้วยนี่
เย็นก็เย็นโพด เรื่องกระปูนี่โอ้ยไว้ใจเพิ่นได้นะถือทุกหลัง
หมานกากนอกกระปูห้วยนี่เนาะ
แม่นจ้ะ
แน่ แน่ อ๋อถืออยู่ตัวละ ถือบ่หลายแต่ว่าใส่งามอยู่
แม่นจ้ะ ปลาปุกล้วน
วางไว้นี่ก่อนค่อยเท อย่ายามหลังนี่ก่อน คือบ่เนาะ แต่ทำเลเป็นตามีป่าเนาะ
มึงหังบ่เห็นเนาะ
เขาใส่ก่อนกับบ่นาสิเบิดดอก
โอ้
โพูนแนวเพิ่นถือกระปู ยกขอบครัวมาเบิดขอบครัวเลยมาเข้าตุ่ม เต็มอยู่พี่น้องกระปูหินไปเอาหลังนั้นมาก่อนมานี่ ตอนยางใส่รุ่นขนาดเป็นตาปลาหลาย
มันก็เป็นเรื่องเป็นตาปลานี่อยู่ ไม่เคยบ่มี
น้ำคอนบุญบ่ค่อยสิถือดี
จ้ะ
เพิ่นเป็นหวยใหญ่นะพี่น้องหวยนี่
ปุ่นเรื่องกับปูลู่หน้านี่เป้ย ปุ่นที่ข้างล้างตุ่มก็มี
คันกระปูถือบ่ปานใดแล้วปลา
คืออยู่เด้
ถือคืออยู่บ่ สวดสวดบ่ เอาคืออยู่ตัวล่ะ
โอ้ย
เอาคืออยู่พี่น้องหลายเติบอยู่พุ่น
ต้นกระปู
เออทั้งกระปูทั้งปลาพ่อได้หมกอยู่หลังนี่
อู้ใส่งามอยู่จ้ะ นักตึงตึงอุ้ยขาด
ขาด
โอ้ย
บ่ทนสอมดอกยังวะ
ไหลออกเลย
แต่ว่าปลาใส่งามเนาะ
จ้ากระถือกระใส่งามอยู่จ้ะ
นะ ห่มๆกันไปเติมกันไปเดี๋ยวกระหมานคือเก่าล่ะพี่น้อง
เห็นรอยอยู่นอกตุ่มก็มี
เห็นอยู่บ่
เห็นรอยอยู่บ่หูสิหน่อยสิหลายเด้อตะกะปูนว่ามันคักนะ
โอ้ยกระปูหินเนาะ ถือคักถือแน่พี่น้องเอ้ยกระปู
นี่คือปู
แต่ละหลังนี่พูด
โอ้ยขาดอีกแล้ว
ขาดเบิดตุ่มบานี่มีแต่กระปู
นี่ตะกะปู
ไว้หัน มันปลากับมันปูนี่แหละมื้อนี้
อุ้ยเบิ่งแหน่
อุ้ยปองปู
ข่อยมานปองขาด
นี่ละจังว่าปลาเพิ่นบ่อยู่เพิ่นถือเพิ่นก็ออก
แมน
กระปูกัดขาด
เจ้าเก่งแห้งเจ้านี่
หลายคักกระปูห้องนี่
ตุ่มบ่ขาดมาทุกหลัง <laughs> ข่อยสิทนซ่อมบ่
เนี่ยเป็นหมูเนาะ
แม่นจ้ะ
กัดค่อยๆก็ขาดละ นะหมอมันปลากับมันปูล่ะพี่น้องเช้านี่
เต็มตุ่มมีแต่แนวเดียว
กระปูอีกบ่
ปูอีกจ้า
หวยนี่เป็นหวยกระปูเด้อพี่น้องมานี่ หาตุ่มไม้ไผ่มาใส่เอา
ปูน
กระปูนี่
<laughs>
เฮ้ย
ไข่อยู่บ่ขาดหลังนี่
เป็นขโยงเลยพี่น้องอยู่ในตุ่มปู ฮะถือปูก็เอาปูนี่ล่ะ ที่ได้หวยว่าหวยตัวนี้บ่คือเนาะ
แม่นจ้ะ
มีแต่ปูปูอีกบ่ยะเกต
ปูอีกแล้วกำลังไต่เขาก็มีอยู่หลังตุ่มก็สิไต่เขาพุ่นเห็น้มันเพิ่นกำลังสิไปเขาโอ้ยนอยานแต่ข่อยประมาณแต่เนาะ
อุ ย เต็มเลยพี่น้อง มีแต่ปูพี่
ปลาก็มีอยู่บ่ฮู้สิหน่อยสิหลาย
ปลาที่เขาบ่หลายถ้ากระปูหลาย
แม่น
เพิ่นย่านกระปูหนีเพิ่นพี่น้อง้
โอ ย
ขาดเบิดละนั่น
จงโปงเลย
ฮะลำหวยลำนี้ปูหลายแห่งพี่น้องเลย ปู อุ้ยสอมบ่ได้ดอกยายเกตปลากระถือกอยู่นั่น ปลากระถือก
โผดโพเนาะ
แต่ว่าตุ่มขาด
เฮ้ย
ปูหลายแห้ง
<laughs> จนโอนโตนเลย
เป็นขโยงเลยเนาะ
<laughs> แม่นจ้ะ
มาเขาเบิดขอบขั้วแล้วนั่น
แม่นแล้ว
ขาดโพดขาดโพเนาะ
ขาดบ่วางจะให้ซ่อมเลยบ่
อุ้ยถือคักถือแน่แห่งพี่น้องเอ้ยกระปูนี่
หลังเดียว ถ้าเอา30อยู่เนาะ
30-40 โตอยู่ดอก แต่ละหลัง เอาไปดองใส่ตำบักหุ่งก็แสบคือกันพี่น้อง
แม่นจ้ะ
แต่ขอเสียเพิ่นกัดตุ่ม พี่มึงแน่ ในถุงยายเกดมีหยังมีแต่กระปู เป็นปูหินเด้อพี่น้อง
แม่นจ้ะ
เอาไปตำปนคือปนกุ้งนี่ก็แซ่บคือกัน
ตำใส่บักกอกเนาะ
ตำใส่บักกอก
นี่กระปูเขา
กระปูเขาก้อนยังวะ ปูหลายปูเขาไปก่อนปลาก็เลยบ่เขา บ่แม่นบ่มีได้ปลาลอยแซวอยู่
นี่โอ้ยมันยังเลิกตุ่มข่อย
ทิมเบิดแล้วยังว่าตุ่ม ถือคักถือแน่พี่น้องเอ้ยกระปูพูดปลาเห็นบ่
ถือ ลอย
พูดลอยแซวอยู่พุ่นบ่แม่นบ่มีเด้ พูดมีอยู่พี่น้องปลาแต่ว่ากระปูเขาก่อนที่นี่เพิ่นก็บ่เขา
ลอยอยู่
ว่าบ่เป็นละ
โอ้ตัวนี้ลอยอยู่
หมันทำได้ก็เอา
พอได้หมกพอได้ปิ้งเนาะ
ไอ้ดอกบ่มันปูกับมันบ่มันปลากับมันปูอยู่ดอก <laughs> ถือว่า พูดปูคือเก่า
เอา
พูดมันต้นเอ็นเตนอยู่มีแต่ปู ฮะบ่ตื่นเต้นเลยแต่ละหลัง
ยกขึ้นบ่สวดบ่สาดเลยเนาะ อ่ะ
หวยที่เฮาใส่เทื่อแหลงนะเนาะ
แม่นจ้ะ
ยกขึ้นนี่ปุ้ยสนั่นเลยเด้หวยนั่น หวยนี่สนั่นคือกันพี่น้องพูนแต่ว่าสนั่นกระปู <laughs> มาเป็นขโยงเลยปุ้ย
โพด
โพดโพคักแห้งพูน เมืองแน่พี่น้องพูน เฮ้ย
ปลาหาตัว
ปลาเพิ่นบ่ค่อยเขายังว่าคันกระปูเขา ฮะลุ้นน้ำกันเรื่อยๆพี่น้องลุ้นน้ำกันหอดหลังสุดท้ายพุ่นล่ะ แต่ที่แน่ๆนั่นมันได้ล่ะพี่น้องมันกระปู
แม่มึงเป็นมือ
ปลาบ่ มันบ่เขายังวะ หลายอยู่ได้ปลาเพิ่นบ่เขา กระปูเขาไปก่อน
มันมีหยัง มันแล่นออกจากตุ่มนี่บ่
ตุ่มขาดเบิดบ่จักเนาะ โอ้ย
มึงแน่มึงแน่ข่อยว่าบ่จะ มึงแน่
ขาดเบิดทีละตุ่มพุ่น อุ้ย
เอ้า ปลากระถือกอยู่
ปลานั้นเพิ่นยังถือกอยู่ปลาก็ได้
ใส่งามขนาด
ปลาใส่งามแต่ว่าถือกบ่หลายเนาะ
จ้า
ถือกบ่หลายแต่ว่าโตงามแฮงพี่น้องปลา โอ้ ใส่งามเนาะ
ใส่งามอีหลีจ้ะปลาซิวเขากับเบิดใหญ่นะ
โอ้ เพียงแต่ว่ากระปูเพิ่นหลายแห้ง
โอ้โห
ขยายพันธุ์ได้เร็วเนาะปูตัวนี้เนาะ หลายอีหลีเด้อพี่น้องตามลำห้วยนี่
โอ้ย โอ้ย มึงเนี้ย
แต่ว่าปลานั่นถ้าถือกระใส่งามพุ่น
ใส่เพิ่น
เป็นปลาซิวอ่าวตัวนี้
แม่นจ้ะ
นะเอากระปูนั่นล่ะที่เราบ่ให้เขาตุ่มยังได้ตามน้ำก็ยังมีแต่ปูนะ
แม่นปลาขอกลาง
มันสิสู่กัน
เอาเบิ่งยังคือเข่าตุ่มดีบ่เข่าสิจับเอานี่
รุ่นเบิ่งพี่น้องลังนี่
ตะกับโล
โอ้ยเห็นรอยออกแซวเลยปลา
ไปยังไง
อู้มีแต่ใส่งามๆเจ๊เกด
โอ้ย
อุ้ยใส่งามแห้ง
ปุ่น
พูน
ปลาอีไทยปลาปุก
ปลาอีไทย
อุ้ยไปก็ยันหัว
เพิ่นลอยออกแซวอยู่ได้บ่งั้นนั่น
ปลาบ่
มีปองขาด
โอ้
มีแท้ปองขาด
มี
ไปอุ้ยใส่ปลาไหมเบิ่งเนี่ยพี่น้องกระปู
โอ้ย
นี่ละเห็นเพิ่นลอยออก เออ
บ่เป็นเพิ่นบ่ทันเข้าตุ่มบ่
บ่
บ่มีหมองขาดเด้
บ่มีบ่
บ่จ้ะ
ตอนโยกเห็นรอยแซวว่างั้น
เพิ่นอยู่เทิงตุ่ม เฮ้ย
ถือกาก
ดินโด่งๆเลย
น่าสิถือปลาคักๆแบบนี้เนาะ
จ้า
แต่ว่าใส่งามอีหลีปลา
อันถือใส่งามเนาะ
เป็นปลาปุกปลาอีไทยล่ะพี่น้องคือแต่กระปูที่เพิ่นเป็นเจ้าถิ่น
แม่นเอาไปอย่าได้กระปูมาใส่เอาเด้อจ้ะโอ้ยปีนบ่ได้เลยเพิ่นยุ้มไว้
ยุ้มไว้
โอ้ยโอ้ยใส่ปลาแม่
เอาลงมาหั่นเบิดเด้
แม่นพี่
ปลา
มันค่าหยัง
ทั้งปลาทั้งปู
โอ้เพิ่นปลาเงียงปลาอันนี้ขีบเพิ่น
ปลาดอกงิ้วตัวนี้มันเป็นหินเนาะกระปูหลายๆเนาะ หวยตัวนี้สิมีแต่หิน
แหมปลาก็มีมาหน่อยเด้อ
ลอยแซวอยู่เนาะ
มันบ่เข้า
โอ้เป็นหมู่อยู่ป่าหลุนเบื้องหลังนี่ปลาเพิ่นบ่กล้าเข้าไปในตุ่มเพิ่นตอมอยู่ทางนอก
ว้ายเขาทาอยู่ตัวบ่ฮู้สิจักโตเด้อ
คืออยู่บ่
เขาก็ว่าคืออยู่
ฮะหลุนเบื้องสิหมานกับหมานโอ้ถืออยู่ตัวละนั่นเออใครอยู่หลังนี่คืออยู่
นี่สวดสวดอยู่จ้า
สวดอยู่นี่หยัง
แก่หรอกแมงตับเต่าเขา
แมงตับเต่า
จับมือเป่าเด้อนี่เสียนบ่
เขาตุ่มคือกันเด้อเพิ่นนี่นั่น
เสียนบ่เสียน
<laughs> อ่ะข้าอยู่ดอกพี่น้องหลังนี่หมานอยู่นี่
โอ้ยใส่งามเด้อ
ใส่งามอยู่ ตื่มกันโฮมกันอาศัยหลายหลังว่า อาจสิบ่เต็มกระติกพี่น้องปลามื้อนี้
สิเครื่องก็เอา
ในเครื่องติกนี่ล่ะแต่ลักๆอันมันกระปู แต่ละหลังมันว่ามัน
3 โลอยู่ประจักษ์ ปุ่นมันได้ใส่ปลาซิว
ใส่งามยังวะ ฮะหมานบ่หลายก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกเต่า
เอาของไว้หนีเนาะ
ยังอีกบ่กี่หลัง ยังทั้งพุ่นล่ะยังประมาณสองหลัง
สองหลัง สองหลังกับสวดสวดในเด้อ
หลังหนึ่งเป็นว่างในแถวนี่ รุ่นเบิ่งมองเป็นว่างเพิ่นสิถือบ่
แล้ว ถือบ่เอาเห็นลอยอยู่ โอ้ ลอยอยู่ตัวละพ่อใหญ่
ลอยอยู่บ่
ลอยอยู่จ้ะ
โอ้
นี่
โอ้ถือกอยู่ถือกอยู่ถือกอยู่
พี่ตุ้งข่อยขาดทางพี่
ขาดอีกบ่
พี่กองบักใหญ่
โอ้ย
พ่อเพิ่นออกเด้อกวางหัน
ถือว่าถือได้หลังนี่ใส่งามพูน เป็นปลาอีไทยเนาะ
ไปได้จ้ะ
ซ้ำพ่อเพิ่นเต้นดง
ที่เป็นหยังจะเบิ่งแน่พี่ พี่
ๆนั่นละเพิ่นออกนำยังว่าปลาบ่หลาย ฮะหมานอยู่ดอกพี่น้องพอได้มกอยู่
โอ้
โอ้ยกระปูยายเกดเอ้ยคิดว่า
โอ้
ถืออยู่
ย
ฮะพอได้อยู่ดอก เบิดเลยเด้อพี่น้องมานี่
เด้อจะเหลี่ยม
เลิก <laughs> เลิกได้ยายเกด
อุ้ยแต่เขายาก
ฮะก็สิเป็นบรรยากาศหาอยู่หากินตามหอยหวยตามห้องล่ะพี่น้อง ยอดได้ยอดหมานมื้อนี้อาจสิบ่ปานใด ก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้อง แต่ว่าหลักๆก็สิหมานกับปูละมื้อนี้ เพราะมันมาเขาเบิดครอบครัวเลยกับปูเขาคักเขาแน่แห้ง ส่วนปลานี่ก็หมานพอได้กินอยู่เนาะ
เครื่องพริกด้วยจ้า
ปลาอีไทย แต่ว่าปลาใสงามแห้งปลา
แม่นเพิ่นของบ่เขาเนาะ
ที่เขาจังได้ปูคนเจ้ากินเขาก่อน
มึงเนี่ย
โอ้ขาดเบิดตุ่ม รอบนี้ หมานคักหมานแน่ก็คือกับปูพี่น้องหมานตุ่มขาดน้ำ จับกระปูใส่ถุงด้วยพี่น้องเมืองแน่ผม กระปู
โอ้ยปลาคอยได้ก็ใส่งามขนาด
ผลงานเก่าเนี่ยได้ประมาณนี้ล่ะพี่น้องนี่
เครื่องติ๊กเนาะ
ในเครื่องกระติกอยู่ แต่ว่าเป็นปลาใสงามเนาะ
จ้า
หลักๆก็จะเป็นพวกปลาปุกพี่น้องปลาปุกปลาอีไข่ ส่วนที่หมานคักหมานแน่แม่นปูพี่น้อง
3 โลบ่อยู่
แนวหมานคักหมานแน่เสานี่พี่น้องเป็นปูหิน บางพื้นที่เอิ้นปูหยังเนาะพี่น้องคอมเมนต์มาในเด้อนี่ปูหินพี่น้อง ถือคักถือแน่แห้ง รอบนี้ดองเนี่ยเป็นกระปุกเลยเนาะ
จ้า
ไปใส่ตำมะกรู นะสำหรับเช้านี้ก็สิแม่นลาพี่ลาน้องกลับบ้านละพี่น้องบัดนี้ก็คอยรอลุ้นนำกันคลิปใหม่มื้อใหม่ ชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า ส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชมส่วนยอดได้ยอดมันก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้อง
ข่อยมักใส่ปลา
แต่ว่าใส่งามแห้ง
นี่ปลาซิวเขาก็ใส่อยู่อุบาทอุเบียเลยเด่น
ใส่บิ๊กเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
หมานก็จะเป็นปลาขาวปลาซิ่วเขาปลาอีไทย ปลาปุกหน้าบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง ถ้าบ่ค่าเพิ่นนี่ก็สิหมานกว่านี้อยู่
แม่นจ้ะ
พวกทีมใส่ตุ่มนี่สิบ่ต้องการเลยเด้อพี่น้องนี่ เพราะว่าถ้าเพิ่นตุ่มขาดถ้าเพิ่นเข้าแล้วปลาก็บ่ค่อยเข้า
จุ่มขา
แต่เพิ่นได้เพิ่นมาแล้วก็เอาพี่น้อง ไปดองใส่ตำบักหุ่งเอาไว้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องคลิปนี้พี่น้องสำหรับเช้านี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องก็คอยรอลุ้นนำกันมื้ออื่นว่าสิไปทางใด ยอดได้ยอดหมานเช้านี้ก็ หลักๆก็สิเป็นเพิ่นนี่เด้อพี่น้อง
3 โล
มีอยู่ดอก3 โลพี่น้องเป็นกระปูหิน พอดีไว้ดองใส่ตำบักหุ่งไว้ฝากลูกฝากหลานมาปีใหม่เนาะ
จ้า
ส่วนปลานี่ก็หมานพอได้หมกอยู่พี่น้อง วิธีการหาอยู่หากินก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง เรื่องใดเรื่องหมานนี่บ่สามารถที่คาดเดาได้เนาะ
จ้า
คันถือหวยเพิ่นมีปลากับหมานแต่ว่าก็มีอยู่พี่น้องปลาแต่ว่ากระปูเพิ่นเขาหลายแห้งปลาเพิ่นก็เลยบ่เข้า คอยรอลุ้นนำกันมื้ออื่นพี่น้องว่าสิไปทางไหนหาอยู่หากินแนวใดสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องอยู่ดีมีแห้งพอกันใหม่มื้ออื่นสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ